ขอบึ้มบึ้ม เดินมาแล้วแล้วก็ ปั๊มโอ้โห เก๊กหล่ออีกแล้วแล้วก็ระเบิดโป้งโอ้เกือบล้านเจอกันเพื่อน โป๊ะ นี่ก็เป็นทีม Assault Mode ที่เร็วที่สุดในปัตตภีแล้วเอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะลองเอาทีมฟลาวดินฟ้าไปลง PVP แบบนับของกันโดยใช้ทีม Assault Mode เลยนะฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเอาฟลาวดินฟ้ากับไอตัว Assault Mode เนี่ยจับคู่กันเนี่ยมันจะ work ขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเป็นคลิปของ King ฟ้าเกาเทอร์ใช่ไหมหรือว่าเป็นทีม Lost Vein เกาเทอร์ใช่ป่ะ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะเอา Assault Mode ไปลงให้ดูนะครับน้องๆคิดว่าพี่จะตายป่ะ ก็มาดิครับเลยอะนะฟลาวดินฟ้านี่มันแบบ OP จัดนะฮะ ซึ่งผมก็อยากลองด้วยไงประเด็น แต่ถ้าน้องๆคาดหวังว่าพี่จะชนะทุกตาเนี่ย น้องๆเลิกคิดไปเลย <laughs> ไม่แน่อาจจะแพ้ก็ได้นะเพราะว่าฟลาวดินฟ้าเนี่ยมันแบบไม่แน่ไม่นอนนะครับทีมมันนี่ถ้าเจอคนที่แบบตีเป็นนี่ก็ GG มานะครับเดี๋ยวเราไปลงกันดีกว่าว่า Assault Mode หรือว่าดัตตินเป็ดของผมเนี่ยกับฟลาวดินฟ้าเนี่ยมันจะ work ไหมทีมมันนะ ในคลิปนี้ผมจะลงแบบนับของนะซึ่งทีมนี้เลยนะครับนี่มี Assault Mode แน่นอนนะครับเป็นพระเอกของคลิปนี้นะครับ damage ฟลาวดินฟ้าก็เป็นตัว passive นะฮะเมื่อตายก็จะลบ debuff แล้วก็เพิ่มเกณฑ์ ulti ให้กับตัวที่เหลือนะครับเต็ม max เลยก็เป็น passive ที่โกงนะฟลาวดินเนี่ย โดรฟ้านะครับเป็นตัวแท้งแล้วก็เป็นตัว damage ด้วยซึ่งในคลิปนี้ผมใส่เป็นเซตโจมตีนะก็แรงๆกันไป ulti แล้วก็สดิดแดงเนี่ยคือเอา passive แล้วก็เป็น damage สำรองให้ทีมด้วยแล้วก็อาหารผมจะกินเป็นเพิ่มโจมตีนะ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปลองลงกันดีกว่าว่าผมจะแตกหรือเปล่าวันเนี้ยตั้งแต่ใช้ Assault Mode มาเนี่ยคือแบบโอกาสแตกนี่ไม่เคยมีตัวมันแบบว่ามันก็เก่งอะครับน้องๆมาตาแรกนะครับอ่านหรือยังอ่านแล้วใช่ไหมมาตาแรก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเจอทีมไหนจะหลงกลเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่มีแต่คนที่แบบรู้มาก <laughs> นะ ตอนนี้ผมเคยใช้ Lost Vein ครั้งนู้นเลยนะครับทำคลิปครั้งนู้นน่ะโอ้โหรู้มากกระจาย ว่านะครับตาแรกจะเจอทีมไหน อ่ะยังไงเป็นทีมป่าฟ้านะทีมนี้ ก็จะมีลิสนางฟ้านะครับมีป่าฟ้ามีเกาเทอร์เขียว ก็ได้ดิครับมาเพื่อนป่าฟ้าด้วยเท่เกิน เขาตีมาหรือเปล่านะครับเกาเทอร์นะเหมือนจะตีมานะลดเกณฑ์ ulti หรือเปล่า ไม่นะครับยังไงเปิดโล่ โอเคเขาตั้งรับนะแล้วก็โยมานะครับ แต่ว่าฟลอดินเกือบแตก แล้วก็ตีฟลาวดินด้วยมันใจกล้าสุดๆนะฮะคนนี้ เราก็ใช้อย่างนี้นะครับเอาโดรฟ้าเปิดไปก่อนนะฮะ นี่ แล้วก็ใช้นี่เลยนะครับตามไปแล้วก็ปั่นไปสปินไป มาโดรฟ้า รู้เรื่องดิครับฟลาวดินตายก็รู้เรื่อง นี่ครับนี่ไง200,000ไงแล้วก็ Assault Mode ตีไป ulti ขอเบิ่มเบิ่มนะเพื่อน โอ้โหโอ้โห500,000เอาเรื่องจัดจัด แล้วก็ปั่นแบบวืบ แต่ว่าเกาเทอร์เขาเพิ่งเกิดใหม่ไงไปเกิดใหม่ไปปั๊บก็จะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งเกิดใหม่ แต่แล้วยังไงอะครับอ่ะ ลอสเวนก็ตีมาดิครับ ก็รู้เรื่องดิครับผมลอสเวนตีมาอย่างเงี้ย ถึงเวลาตายว่ะเพื่อนนะปั่นไปเลยนะครับแล้วก็ใช้เซริตนะครับมา ปั่นไปก่อน ไม่ตาย ไม่ตายแล้วก็เซริตนะครับปิดฉากหน่อยน้องพี่ เรียบร้อย 41,000 ตาแรกก็ผ่านไปได้อย่างสวยงาม ให้เซริตเขาได้โชว์มั่งไง นานๆทีได้ออก cutscene ตอน end game นะครับ <laughs> มาตาที่2นะ จะเจอทีมอะไร เป็นทีมอะไรครับเนี่ย นี่คือทีมอะไรครับเนี่ย ทีม Assault Mode เหรอที่มีลูเซลใช่ไหมลูโดเซียลแล้วก็เซริตแดงนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีบัญญัติของเซริตแดงนะเขาจะตีใครน่าจะตี Assault Mode นะครับดูจาก step การเล่นแล้ว ดูจากทีมแล้ว เอาทีมสีแดงมาอย่างนี้แก้ทางชัวร์นะฮะ บึ้มมา บึ้มมาเพื่อน โอ้โหจิ้มยับยับเลยเหรอมันเท่เกินไปหรือเปล่าอ่ะเพื่อน แล้วก็ยุยุ play safe มาโดร แล้วก็ใช้ Assault Mode นะปั่นไปเลย แล้วก็ตีลูเซลไปขำๆมาเพื่อน ปึ๊บ ยุยุมาก่อนนะครับ play safe แล้วก็ปั่นไปปั๊บอุ้ยแต่ว่าเขาถึกนะเนี่ยทำไปเล่นไป ถึกเหรอเพื่อน200,000ถึกเหรอเพื่อน มาโดรฟ้ายุยุมาแล้วนะครับก็ต้องตีโดรฟ้าเอาดิเขากล้าตีหมู่มาหรือเปล่า ถ้าตีหมู่มาก็ติดไอตัวของฟลาวดินด้วย จะกล้าศาสตร์มาหรือเปล่า นะฮะคนนี้เขาแบบคิดเยอะแล้วไงว่าเอ้ยเอาไงดีวะ เฮ้ยเขาเลื่อนการ์ดด้วยนะเท่จัด โอ้โหเลื่อนการ์ดยับยับเลยเหรอ แล้วก็อย่างนี้แล้วกันนะครับมา นี่เลยไปขำๆ เธอหน้าเขาต้องเลื่อนการ์ดถึงจะหายนะสาบหินนะ เขากล้าเลื่อนการ์ดหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่เลื่อนการ์ดนี่ ก็ตีไม่ได้นะครับ ulti ผมก็มานะครับใช้ลอสเวนนะครับสาดมาเลยหรือเปล่าเอ้า ตี Assault Mode เฉยเหรอเพื่อนเท่ไปหรือเปล่า เรียบร้อยเรียบร้อยโดนดิครับ โดนดิฮะอย่างนี้สาดมาอย่างนี้ก็โดนดิครับผม Assault Mode ปิดฉากแล้วก็ตีไป แล้วก็โดรกันเหนียว ขอบึ้มบึ้ม
忠告だ。
เดินมาแล้วแล้วก็
地獄を。
ปั๊มโอ้โห400,000นี่ไงเขาเรียกว่าอย่าพลาดพลั้งถ้าพลาดพลั้งไปนี่ตัวแตกง่ายๆเลยนะเพื่อน มีฟราวดินเป็นแบบเป็นตัว support ชั้นดีอะครับน้องๆที่นี่อย่างชอบเลย ตาที่3 เอาเป็นทีม Assault Mode เหมือนกันเอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมเขาถึงเปิดทีหลังอะครับผมมีฟลาวดินฟ้าแบบกากๆเลยตัวหนึ่งเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยอย่างนั้นก็ได้ดิครับแล้วก็นี่เลยนะฮะ เลื่อนการ์ดมันอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้โดรโยยุมา ไม่ตีนะครับปล่อยเซอร์นะครับไม่ตีดูซิว่าเขาจะตีมาหรือเปล่าเราไม่ตีนะครับมา เฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าโดรเขาเนี่ยไม่มี passive ใช่ไหม เขาไม่ได้ปลด passive นะครับคนนี้ รีบเล่นนะเราอะ ไม่ยอมปลด passive นะครับเอามาลองทีมใช่ไหม ตีโดรด้วยใจมันกล้าจัด
燃えてきます。
โอ้โหโอ้โหแต่ว่าโดรเนี่ยไม่ติดพวก debuff สาบหินนะเนื่องจากว่าโยยุของโดรเนี่ยเป็นป้องกันสาบหินนะครับ แล้วก็ใช้ เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ก่อนนะครับเอาชัวร์นะ มาตีแบบใจเย็นนะอย่าไปรีบร้อนนะครับอย่างนั้นแบบเดี๋ยวแตก ชิวๆโอ้โหลดเกณฑ์ ulti ด้วยได้ดิครับ ได้ดิฮะ
まだ隠して。
Assault ศาสตร์มาโอ้โห
噛みちぎり。
โอ้ไม่ตายฟลาวดินไม่ตายถ้าตายนี่จบ เรียบร้อย โดนแน่นอนตาหน้าดู debuff อีกฝ่ายด้วยเต็มหัว5 debuff เต็มสูบเลยเพื่อนเขาเรียกว่าสายเปย์นะคนนี้คือแบบเปย์ Assault Mode นี่คืออิ่มเลยนะครับเปย์อย่างนี้ ก็อย่างชอบเลยอะครับมา ปึ้มไป
忠告だ。
เก๊กหล่ออีกแล้วแล้วก็ระเบิดโบ้งโหเกือบล้าน
生地手札で地獄を。
เกือบล้านนะครับโคตรแรงเลยนะครับ ulti นี่คือ ulti level 2นะ สะใจจัด อีกฝ่ายมีเป็นโนเบสนะครับโนเบสอิสตินเขียวนะตีไม่เข้าด้วย โดรฟ้าผมถึกไงก็ติดทนทานไปนะครับเมื่อกี้แล้วก็ขำๆแล้วกันโดรฟ้า นะฮะ แล้วก็ตีไป น่าจะ GG แล้วนะ ยังไง โบฮงไม่ตายแล้วก็ปิดฉากขอสับที่หัว
黙れ。
หน่อยแล้วกันนะ นี่ไงล่ะ วู้อย่างชอบ เขาเรียกว่ารีบเล่นไงคือแบบ
この俺自身
PVP นี่คือมันจะรีแล้วไงอาทิตย์นี้ก็
魔人王になる。
รีบๆเล่นไงรีบลงแรงนะครับ ทีมพี่นี่แบบว่ารีบมากๆเลยอะครับน้องๆมีฟลาวดินฟ้าเป็นตัวรีบไง มา เจอทีมตั้งรับเหรอทีมแท้งใช่ไหมเนี่ย จะมีเป็นทรามิเอลนะครับเกาเทอร์แดงแล้วก็กิลเทนเดอร์เขียวเขาก็รวมการ์ดนะครับ เล่นขั้นการ์ดแบบหมู่มาด้วย แล้วก็กิลเทนเดอร์ตีมาเอา ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเพื่อนโอ้โหทำอย่างนั้นทำไมล่ะครับ ผมให้คุณแก้ตัวคุณจะกดออกหรือเปล่า นับ1ถึง3 1 2 3 GG ไป มา ulti มา
忠告だ。生地タフだと地獄を。
อะไรครับเนี่ย เซิร์ฟเอเชียนะขึ้นมาเฉย มาปิดฉาก โป้งไง200,000ไงครับ ก็เป็นตัวอะไรเนี่ยก็เป็นมามาสฟ้านะอีกฝ่ายเป็นทีมสายแท้งที่แบบว่า ทำไปเพื่อใครเนี่ยทีมเนี้ย เป็นมามาสที่ไม่ปลด awake ด้วยนะอย่างเท่ แล้วก็ใช้นี่นะครับโดรฟ้าตีไปนะฮะแล้วก็ Assault Mode ก็ปิดฉากนะปุ๊บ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 ไปก่อนไงแล้วก็ ปับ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  นี่เลยนะครับ Assault Mode ปิดฉากหมุนไป spin ตืด นี่คือตีเป้าเดี่ยวนะ 120,000โคตรแรง
この俺自 身
นี่ก็เป็นทีม Assault Mode ที่เร็วที่สุดในปัตตภีแล้ว
魔人王になる。
ไม่เราก็อีกฝ่ายอะตาย <laughs> นะครับทีมนี้ คือเมื่อกี้เขาไม่คิดว่าฟลาวดินจะตายไงเพราะว่ากิวเขียวเนี่ยมัน damage เบาใช่ไหมล่ะแต่ว่าเขาสับมาทีนี่ฟลาวดินตายเลย <laughs> อีกฝ่ายเป็นทีม meta เอเชียนะครับก็มีลอสเวนนะอลิสนางฟ้าแล้วก็เกาเทอร์แดงนะครับ เอามาแก้ทาง Assault Mode ใช่ไหมเพื่อน เขาก็เลื่อนการ์ดยับยับนะครับ กลางโล่นะครับ play safe มา แล้วก็ยังไง ตีฟลาวดินเอาไม่ตาย รู้เรื่องดิครับ ตี Assault Mode ผมก็รู้เรื่องดิครับ แล้วก็รวมการ์ดมาอย่างนี้นะฮะนี่ แล้วก็เปิดยุๆไปนะครับ แล้วก็ใช้โดรนะฮะตีขำๆไปแล้วกัน เอาเกต ulti นี่มาป้องกันไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ยังเข้าอยู่นะ มาเพื่อนยิงมาเพื่อน stun น่ะอย่าเก็บไว้ยิงมาเถอะนะ เลื่อนขั้นการ์ดยับยับแล้วก็ตีมาเอาฟลาวดินตาย โทษทีนะเพื่อนขอโทษทีว่ะฟลาวดินตายอย่างนี้ก็ end game แล้วแหละนะครับผม ปั่นไป แล้วก็ระเบิดไปอ่ะ GG เพื่อน ปุ้งโอ้โหเขาคืนเกาเทอร์แดงคืนชีพเลยแล้วก็ปั่นไปปึ๊บแล้วก็ ulti ขอเบิ่มเบิ่ม มา
忠告だ。生地タフだと地獄を。
โอ้โห100,000ตีเป็นแสน ulti ทีนี่ตีเป็นแสนสะใจหลายเดย์จัด เขาก็ตีมานะเมอร์ลิน แต่ก็นั่นแหละนะครับเราก็แบบนะเจอกันเพื่อน โป๊ะ เลขเกือบสวยแล้ว 222,212 นะครับถ้าเป็น 222 เนี่ยคือแบบเลขสวยจัด 22นะ
この俺自身魔人王になること。
โอเคนะครับเรียบร้อยก็เป็นไงบ้างทุกคนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ไวที่สุดในปัตตภีแล้วนะครับ เขาเรียกว่ารีบคือ PVP เนี่ยมันจะรีแรงแล้วไงก็พี่มารีบอะไอ้น้องเข้าใจพี่ด้วยคลิปในวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะระเบิดระเบ้อไปนะครับคลิปนี้ตุมตามตุมตามเป็นแสนนะครับตาหนึ่งนี่คือเกือบล้านนะฮะ damage เกือบล้านสงสารอีกฝ่ายเลยนะครับแบบว่าลั่นมาตีนะครับเรียบร้อย GG ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยจำคลิปไลค์ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม